คนจีนและเกาหลีใต้มีค่านิยมเดียวกัน คือยอมทุ่มสุดตัวเพื่อการศึกษาของลูก ประชากรชายในกรุงบัวโนไอเรสแห่เข้าสถานเสริมความงามมากที่สุดในโลก เพิ่มขึ้นถึงร้อยละเจ็ดสิบภายในสองปี จากนั้นไปดูเมนูสุดแปลกในร้านอาหารชื่อดังของฝรั่งเศส ประกอบด้วยแมลงหลากหลายชนิด
สุขได้ทุกวันกับบัตรเครดิตอีออน ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่เกาะกระแสโลกกับผมอิทธิเดชบุญทิตตานนท์
และดิฉันชื่นจิตเจริญพงษ์ชัยค่ะเกาะกระแสโลกกลับมาพบคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะจันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ มีอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมเกาะกระแสโลกสดๆพร้อมกันทั่วโลกที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บักกะบู ดอท ที วี ค่ะ รวมถึงร่วมพูดคุยแล้วก็แสดงความคิดเห็นกับรายการของเรานะคะผ่านแฟนเพจ Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel ค่ะ
ครับผมถ้าพูดถึงสิ่งสำคัญที่สุดสิ่งหนึ่งสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับนั่นก็คือการศึกษาของลูกนั่นเองพ่อแม่ทุกคนก็อยากจะให้ลูกได้เรียนสูงๆนะครับบางคนนี่ทุ่มสุดตัวเลยเหมือนกันนะครับอย่างคนผู้ปกครองชาวจีนกับชาวเกาหลีใต้เนี่ยเรียกว่านอกจากจะมีการทุ่มให้กับทุกสิ่งทุกอย่างให้กับการศึกษาของลูกแล้วนะครับคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเขายังมีการแข่งขันกันเองด้วยนะครับก็คือดูว่าฉันเนี่ยเห็นไหมสามารถส่งเสียลูกให้เรียนหนังสือได้สูงมากกว่าเธออีก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทำนองนั้นนะครับ
อืมก็ข้อเท็จจริงนี้นะคะมีรายงานยืนยันด้วยค่ะว่าผู้ปกครองชาวจีนแล้วก็ชาวเกาหลีใต้เนี่ยใช้เงินเพื่อการศึกษาของลูกนะคะมากกว่าค่าใช้จ่ายในบ้านหรือว่าค่าใช้จ่ายของตัวเองรวมกันซะอีกค่ะครอบครัวไหนที่มีรายได้น้อยหรือปานกลางเนี่ยก็จะไปกู้เงินมาเลยเพื่อส่งลูกไปเรียนเมืองนอกค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
จนบางครอบครัวนะคะเป็นหนี้เป็นสินแทบจะไม่มีปัญญาใช้หนี้เลยก็ว่าได้แต่ปัญหานี้ค่ะต้องบอกว่าแก้ยากมากๆเลยเพราะว่ากลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของประเทศเขาไปแล้วค่ะติดตามรายละเอียดกันต่อค่ะ
อืมครับ การศึกษาในจีนกับเกาหลีใต้นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับในเรื่องของการแข่งขันที่เข้มข้นเอาเป็นเอาตายจะเห็นได้จากการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในแต่ละปีเนี่ยที่นอกจากเด็กจะเครียดกันสุดๆแล้วนะครับกับการสอบ
อืม
entrance นั่นเองคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็เดือดร้อนไม่แพ้กันนะครับหลายคนเดินทางไปสวดมนต์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อให้ลูกเนี่ยได้เข้าเรียนในสถาบันที่หวังไว้
ค่ะ อืม
เครื่องรางของขลังนะครับมีเท่าไหร่เนี่ยก็อัญเชิญไปคล้องคอลูกนะครับเพื่อจะช่วยให้สอบได้นะครับ
ค่ะ โดยที่ค่านิยมการทุ่มทุนเพื่อการศึกษาของลูกของทั้งคนจีนแล้วก็คนเกาหลีใต้ตอนนี้เนี่ยนับวันยิ่งรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะหลายครอบครัวนะคะใช้เงินที่หามาได้เกือบทั้งหมดเลยไปกับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการศึกษาเล่าเรียนของลูก
อืม ครับ
ซึ่งจากการสำรวจค่ะพบว่าค่าใช้จ่ายของครอบครัวชาวเกาหลีใต้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมดไปกับการศึกษาของลูกค่ะขณะที่ชาวจีนนะคะทุ่มทุนถึง
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่มีทั้งหมดเลย เรียกได้ว่ายอมอดมื้อกินมื้อนะคะ
อืม
เพียงแค่อยากให้ลูกได้เรียนสูงๆแค่นั้นเองค่ะ
อืม ครับผมแต่ในระยะหลังๆมานี้นะครับค่านิยมเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปนะครับพ่อแม่ชาวจีนแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยต่างใฝ่ฝันที่จะส่งลูกไปเรียนเมืองนอกกันมากขึ้นนะครับเพราะคิดว่าการการเป็นนักเรียนนอกนะครับจบการศึกษาจากต่างประเทศเนี่ยเป็นเหมือนกับเส้นทางลัดที่จะสามารถนำพาลูกของตัวเองไปสู่ความสำเร็จในหน้าที่การงานได้อย่างรวดเร็วนะครับสำหรับเศรษฐีมีสตังค์เนี่ยก็ไม่ค่อยจะเดือดร้อนสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับแต่กับคนจนนี่แหละครับหรือแม้กระทั่งกับคนชั้นกลางเอง
อืม อืม ใช่ค่ะ อืม
ถือเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงมากเหลือเกินแต่เพื่ออนาคตของลูกแล้วนะครับพ่อแม่เนี่ยทำได้ทุกอย่างนะครับหลายครอบครัวถึงกับเอาบ้านไปจำนองบางคนขายอพาร์ตเมนต์ที่ไม่มีทรัพย์สินอะไรนะครับก็ไปหยิบยืมมาจากญาติพี่น้องโดยหวังว่าเมื่อลูกเนี่ยเรียนจบได้งานดีๆทำแล้วก็จะสามารถกลับมาปลดหนี้ปลดสินให้กับพ่อแม่ได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะแต่ว่าการก่อหนี้แบบนี้นะคะทำให้คนที่เครียดเนี่ยตกเป็นลูกค่ะ คือเครียดยิ่งกว่าคุณพ่อคุณแม่ซะอีกเพราะว่าต้องรับความกดดันทั้งหมดไว้ที่ตัวเองเลย
อืม ครับ
คือถ้าเรียนจบออกมาได้งานดีๆนะคะ
อืม
ก็ถือว่าโชคดีไปค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเรียนจบออกมาแล้วหางานทำไม่ได้ หรือว่างานที่หาได้เนี่ยเป็นงานที่มีเงินเดือนน้อย ก็จะไม่มีเงินไปใช้หนี้อีกค่ะ
อืมครับ
บางรายแย่ไปกว่านั้นค่ะ คือเรียนไม่จบ นอกจากจะเป็นหนี้แล้วนะคะ ยังทำให้ชื่อเสียงของวงตระกูลเนี่ยต้องอับอายขายหน้าไปตลอดชาติอีกด้วยซึ่งก็เคยมีข่าวให้เห็นอยู่บ่อยๆนะคะ
อืม ครับ
ว่ามีวัยรุ่นชาวเกาหลีใต้เนี่ยหรือว่าชาวจีนฆ่าตัวตายค่ะเพราะว่าทำในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่หวังเอาไว้ไม่สำเร็จค่ะ
อืม ครับ อืมครับสำหรับการแข่งขันเรื่องในด้านของการศึกษาในประเทศจีนแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยมีมานานกว่า
อืม
ห้าสิบ ปีแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้เข้มข้นเหมือนอย่างในปัจจุบันอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเด็กจะร่ำเรียนหรือว่าคร่ำเคร่งกับตำราเนี่ยในช่วง
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ปีสุดท้ายของชั้นมัธยมปลายนะครับแต่เดี๋ยวนี้เด็กจะถูกผู้ปกครองปูทางอย่างเข้มงวดเลยนะครับตั้งแต่ชั้นประถมต้นเลย
ค่ะ อืม
คือมีทั้งกวดวิชาแล้วก็ไปเรียนพิเศษแบบเต็มสูบเพราะเชื่อว่าเริ่มต้นก่อนใครเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งนั่นเองนะครับและจากการสำรวจนะครับพบว่าเด็กนักเรียนชั้นประถมในจีน
ค่ะ
เก้าใน สิบ คนนะครับต่างต้องเรียนพิเศษหรืออย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องเรียนกวดวิชาเพื่อเตรียมตัวสำหรับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยกันทั้งนั้นเลย
อือหือ ค่ะ แหมเตรียมล่วงหน้าขนาดนั้นเลยค่ะและในส่วนของรัฐบาลเกาหลีใต้เองนะคะ
อืมครับผม
ก็รับรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ และพยายามบอกกับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะว่าค่านิยมในการแข่งขันกันเรียนแบบเอาเป็นเอาตายแบบนี้ แทนที่จะเป็นเรื่องดีกลับเป็นเรื่องที่ทำให้สังคมผิดเพี้ยนค่ะ
อืม
แล้วก็อาจสร้างความเสียหายได้ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็เริ่มส่งผลกระทบให้เห็นบ้างแล้ว ที่ชัดเจนที่สุดนะคะก็คือมีครอบครัวที่เป็นชนชั้นกลางในเกาหลีใต้เนี่ย
ครับ
ต้องแบกภาระหนี้สินที่เกิดจากการกู้เงินเพื่อการศึกษาของลูกมากขึ้นอย่างน่าตกใจค่ะ และส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการกู้เงินเพื่อส่งลูกไปเรียนเมืองนอก เพื่อให้ได้มีหน้าตาทัดเทียมกับบ้านอื่นๆนั่นเองค่ะ
อืมครับแล้วอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่คนจีนกับคนเกาหลีใต้เนี่ยเขานิยมส่งลูกไปเรียนเมืองนอกนะครับนั่นก็เป็นเพราะการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในเกาหลีใต้และก็จีนเนี่ยมีการแข่งขันกันสูงมาก
อืม ค่ะ
ถ้าใครสอบเข้าไม่ได้นี่นะครับก็จะโดนดูถูกว่าล้มเหลวในชีวิตนะครับซึ่งจะทำให้พ่อแม่เนี่ยพลอยขายหน้าไปด้วยทางออกที่ดีที่สุดก็คือส่งลูกไปเรียนเมืองนอกนั่นเองเพราะว่าศักดิ์ศรีของนักเรียนนอกนะครับไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าคนที่จบมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศนั่นเองนะครับแต่การส่งลูกสักคนไปเรียนต่างประเทศนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่างที่บอกนะครับเพราะว่าใช้เงินจะเป็นจำนวนมากบางคนนะครับใช้วิธีขายบ้านขายนาหรือว่าหยิบยืมเงินนะครับแต่ส่วนคนที่ไม่มีจริงๆสุดท้ายก็คือเขาเลือกที่จะไม่มีลูกซะนะครับฟังดูเหมือนพูดประชดเล่นๆนะครับแต่นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสังคมจีนกับเกาหลีใต้นะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อัตราการเกิดของประชาชนในเกาหลีใต้โดยเฉพาะนะครับลดลงอย่างต่อเนื่องเลย
อือหือ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม อืม
นะครับ
ค่ะแต่พูดถึงการไปเรียนเมืองนอกนะคะแล้วก็จบมาจากมหาวิทยาลัยชื่อดังแบบนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าจะได้งานดีกว่าคนอื่นค่ะเพราะอย่างที่บอกแล้วนะคะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการแข่งขันสูงจริงๆอย่างในเมืองจีนค่ะปีนี้มีบัณฑิตจบใหม่กว่าเจ็ดล้านคนนี่ไม่นับคนที่ไปเรียนจบมาจากเมืองนอกอีกนับแสนคนค่ะแต่ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมาแข่งขันกันหางานทำที่มีอยู่ในอัตราที่น้อยนิดจริงๆถ้าไม่เก่งจริงนะคะก็คงจะไม่ได้งานค่ะในขณะที่หลายคนค่ะต้องทำงานที่ใช้ความสามารถต่ำกว่าที่เรียนจบมาซึ่งก็หมายถึงว่าค่าตอบแทนที่ได้เนี่ยก็จะต่ำลงไปด้วยคราวนี้ยิ่งเครียดกันหนักเข้าไปอีกค่ะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่อุตส่าห์ยอมทุ่มทุนเกือบหมดหน้าตักแต่ว่าลูกทำไม่ได้ตามที่พ่อแม่หวังเอาไว้เจ้าหนี้ก็ยังมาคอยทวงหนี้นะคะเช้าเย็นอีกด้วยค่ะ
อืม ครับ ครับ อืมครับ อืม ครับ อืม ครับก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ
อืม
ในบ้านเรานี่หลายครอบครัวก็มีค่านิยมคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับคือลูกสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ก็ส่งไปเรียนเมืองนอกซะเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยบ้านเราก็ยังดีกว่า
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม
ไม่ไม่ถึงกับแบบเคร่งเคร่งเครียดหรือว่า
อือหือ
ขนาดแบบโอ้โหขนาดเขานะครับไม่กดดันเด็กด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะคือบ้านเรานะคะก็มีมหาวิทยาลัยเอกชนหลายแห่งเลยที่เป็นที่ยอมรับคือใครไม่สามารถเข้ามหาวิทยาลัยรัฐได้จบมาจากมหาวิทยาลัยเอกชนเนี่ยก็ถือว่ามีความสามารถทัดเทียมกันเหมือนกันค่ะ
อืม อืมใช่ครับ ครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ